สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2025 เราสองคนเดินทางจากรัฐที่เราอยู่คือเวอร์จิเนีย สู่รัฐ Illinois สาเหตุที่เราเดินทางก็เพราะว่าคุณลุงได้สมัครทำการแข่งขันยิงธนูที่จัดโดย ASA Archery อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว เป็นองค์กรของระดับประเทศที่จัดให้บรรดาคนชอบยิงธนูทั้งหลายได้มาพบกันและร่วมแข่งขัน คุณลุงอายุ 73 แล้วค่ะ จะมาแข่งเนี่ยก็แข่งในระดับที่เรียกว่า SM หรือ Senior Master เราเดินทางจากบ้านกันแต่เช้ากว่าจะมาถึงก็ 7 ชั่วโมงกว่าๆ เมื่อมาถึงก็นี่เลยค่ะ จัดการกางเต็นท์ตัวนี้เราเรียกว่า shelter เพราะไม่ใช่เป็นเต็นท์ที่เข้าไปอาศัยนอน แต่เป็นเต็นท์ที่ใช้ต่อกับตัวรถ ที่นอนของเราอยู่ในรถเก่าๆคันนี้แหละ เมื่อเราจัดการเรื่องของเต็นท์ที่เราพักเรียบร้อย อ้อ แคมป์นี้ชื่อว่า FortMassac FortMassac เป็น campground ที่ต้องเสียตังค์ เราจองใน area ที่มีปลั๊กไฟให้ใช้ด้วย ส่วนน้ำน่ะเขาจะมีเป็นจุดๆ บังเอิญโชคดีว่าก๊อกน้ำอยู่ตรงด้านหน้าของ site ที่เราจองไว้ หลังจากทำการจัดเต็นท์จัดที่เรียบร้อย เราก็พากันเดินเข้าไปด้านหลัง ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็เป็นสวนธรรมชาติที่งดงามติดริมแม่น้ำ เราเคยมาที่นี่เมื่อปีที่แล้วนี่เลยค่ะ กระรอกเยอะมาก แต่เขาก็ไม่มาวุ่นวายหรือมาหยิบข้าวของของเราไปกิน ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนที่เห็นดำๆจุดๆเล็กๆนั่นน่ะ กระรอกทั้งนั้นเลย กระรอกเต็มไปหมดแน่กำลังปีนต้นไม้อยู่ตัวนั้นน่ะ หลายๆตัวค่อนข้างที่จะเชื่องไม่กลัวเราด้วย หันมามองเราอ้อเล่าถึง campground ต่อนิดนึง campground นี้เป็น campground ที่เสียตังค์แล้วก็เมื่อเราเคยมาเราก็เลยมาพักที่นี่ เพราะขับรถจากที่นี่ไปยังสถานที่แข่งขันเนี่ยไม่ถึง 20 นาที อยู่ติดริมแม่น้ำบรรยากาศร่มรื่น แต่หากเราจองใน site ที่ค่อนข้างไม่มีต้นไม้ อากาศก็จะร้อนและแดดส่อง บังเอิญไซส์ที่เหลือเป็นไซส์ 5 ไซส์ 7 เราก็เริ่มจองไซส์เบอร์ 7 ซึ่งบางส่วนจะร่มรื่น เพราะเมื่อตอนบ่ายพระอาทิตย์จะคล้อยต่ำลงไปหลังเงาต้นไม้ที่อยู่ที่ campsite ที่เราจองอยู่ การเข้าพักใน campsite ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะปลอดภัย พอหลัง4 ทุ่มแล้วประตูแคมป์ก็จะปิด คนนอกไม่อนุญาตให้เข้าออกได้ นี่คืออย่างหนึ่งที่เราตัดสินใจอยู่ campground เพราะจริงๆแล้วป้าอ้อยจะชอบไปแคมป์ในส่วนที่เรียกว่า primitive หรือ boondocking ซึ่งเป็นสถานที่ที่หรือ disbursement disperse camp ซึ่ง 3 อย่างเนี่ยก็เป็นแคมป์ที่คุณสามารถใครก็ได้จะไปพักเพราะอยู่ใน Public Area แต่ไม่มีอะไรให้บริการเป็นสถานที่ที่ธรรมชาติมาก แต่พอเราอายุมากแล้วป้าอ้อยก็เป็นคนคิดมากก็กลัวค่ะ เรื่องของภัยอันตรายเกรงว่าจะเกิดขึ้น แต่ก็บอกเลยว่าชอบแบบนั้นมากกว่าที่จะเข้ามาอยู่ใน campground ซึ่งมักจะมีผู้พักอยู่มาก แต่ในแคมป์นี้ค่อนข้างจะเรียบง่ายและเงียบสงบ เพราะบรรดานี่ไงกระรอกเยอะๆอย่างนี้แหละ ก็เพราะว่าไม่ค่อยมีคนไปวุ่นวายกับเขา และเขาก็ไม่วุ่นวายกับใครด้วย หลังจากที่ไปเดินกันเพื่อผ่อนคลาย พักแขนพักขาและชมความเป็นธรรมชาติของ campground ชมเจ้าบรรดากระรอกหลายพันตัวที่ออกมาใช้ชีวิตอย่างเป็นสุข เราก็เดินทางกลับมาที่แคมป์ของเรา และในเย็นวันนั้นเราก็ปรุงอาหารง่ายๆทานกัน นึกก่อนนะ วันนั้นวันแรกเรากินอะไรเนาะจำไม่ได้ละช่างมันเถอะ ที่ campground เนี่ยก็จะมีที่จุดไฟด้วย ถ้าเป็นฤดูนี้มันจะร้อนอบอ้าว เราก็ไม่ได้ใช้เตาผิงหรอกเนี่ย เตาผิงอันเนี้ยจะมีประโยชน์มากในฤดูหนาว เพราะ campground เหล่านี้มักจะเปิดตลอดปี หากคุณอยากจะเข้ามาพัก คุณก็เข้ามาพัก แล้วก็ต้องจุดไฟในที่ที่เขาให้จุด แล้วในเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็พบว่ากลางคืนเนี้ยเมื่อคืนนี้มีคนมาเยี่ยมค่ะ ไม่ใช่คนค่ะ แรคคูนค่ะ เขามาลื้อเศษอาหารของเรา รวมทั้งเปิดกล่องกาแฟของเรา เอากล่องกาแฟแพ็คๆของเราไปกินจนหมดเกลี้ยง พร้อมทั้งนมหวานที่นมข้นหวานที่ป้าอ้อยชอบ ซื้อมาแพ็คหนึ่งยังไม่ได้แกะเลย แล้วก็ยังมีคาปูชิโน่กระป๋องหนึ่งอีก เขาเปิดออกกินจนเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลย ทิ้งร่องรอยไว้คือรอยเท้าที่ถ่ายให้เห็นเมื่อกี้นี้ ก็ได้ยินเสียงนะ แต่ว่าเราก็คิดว่าเป็นกระรอกมาเวลาที่ไม่เห็นคน แต่ปรากฏว่าเช้าขึ้นมา โอ้โห ดีนะเรามีกาแฟอยู่ในขวดแล้วก็เดินไปเดินมาเจอลูกไอ้นี่ค่ะ มันเป็นผลไม้ป่าแหละคงก็กินไม่ได้ลูกเหมือนมะกรูดเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกต้นของมันสูงแล้วก็มีใบเล็กๆเหมือนใบกระถินรู้สึกว่าจะเล็กกว่าใบกระถินอีกไม่รู้เหมือนกันว่าลูกอะไรชอบค่ะเวลาได้เห็นต้นไม้แปลกๆพืชพันธุ์แปลกๆของที่นี่ก็จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ไม่มีโอกาสได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรอกเพราะว่า ขี้เกียจหรือว่าไม่ว่างก็ไม่รู้สิ <laughs> แต่ถ้าได้ศึกษามันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราสามารถเอาไว้บอกคุณรุ่นหลังได้นี่ค่ะ กระรอก อยู่กันเต็มไปหมดแถวเนี้ยตอนที่ป้าอ้อยนั่งดูอยู่ก็เลยเอา เศษขนมปังค่ะเศษขนมปังมาแล้วก็มาโยนให้เจ้าตัวเนี้ยเชื่องมาก ตัวที่เชื่องเขาก็เข้ามากินใกล้ๆแล้วก็ยังมีตัวแก่ตัวหนึ่งด้วยที่อาศัยอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าขนเขาหน้าตาของเขาบอกเลยว่าเขาแก่แล้วก็เห็นแล้วก็สงสารพอเริ่มให้ขนมปังก็พากันมาเยอะใหญ่มาหลายตัวมากมากินกันอย่างมีความสุขพอเราขยับตัวเห็นเราก็จะหายไปพริบตาไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหน เขาจะไวมากแล้วก็บางตัวก็จะไล่ไม่ให้ตัวอื่นมากินด้วยทั้งๆที่ขนมปังก็เยอะแยะก็จะบอกว่าเธอไม่ต้องแย่งกันนะฉันมีให้พวกเธอเหลือเฟือเลย เรามาถึงวันที่ 25 วันที่ 26 เราก็จะไปลงทะเบียนซึ่งจะต้องขับไปอีกที่หนึ่งเขาจัดอยู่ในวนอุทยานแห่งรัฐ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างกว้างใหญ่และเป็นที่เดิมกับเมื่อปีที่แล้วแหละหลังจากลงทะเบียนวันที่ 26 เสร็จก็จะมีการฝึกซ้อม ในช่วงหลังจากลงทะเบียนซ้อมจนเหนื่อยเสร็จในป่าที่เขาจัดให้ เราก็กลับมายังแคมป์แล้วก็วันที่ 27 คือการแข่งขันวันแรกในช่วงเช้าแล้วก็ไปแข่งอีกวันวันที่ 28 จากนั้นเราก็จะเดินทางกลับหลังจากแข่งขันนั่นคือหมายกำหนดการของเราแต่มาครั้งนี้มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นแล้วจะมาคอยเล่าให้ฟังต่อกันในตอนต่อๆไปว่าเป็นอย่างไรบ้าง มากันครั้งนี้อากาศแสนจะร้อนอบอ้าวตั้งแต่เราเดินทางแล้วอุณหภูมิ 34 อัพตลอดทาง บางช่วงใกล้ถึง 40 35 36 37 38 องศาทีเดียว ซึ่งปีที่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกร้อนมากมายขนาดนี้ แถมรถของเราก็ไม่ได้ติดแอร์ เพราะว่าคุณลุงไปเช็คแล้ว การติดแอร์ในรถราคาแพงมาก แต่เรามีพัดลมระบายอยู่บนเพดาน และเราก็เอาพัดลมไปอีกตัวหนึ่ง ก็พอช่วยได้นะ พอหลับสบาย ตื่นขึ้นมาตอนดึกๆหลังเที่ยงคืน ก็อากาศจะเย็นๆหน่อย ก็ดึงผ้าห่มมาห่มนั่นแหละ แต่ก็นอนหลับกันอย่างเต็มที่ เช้าตื่นขึ้นมาก็ปรุงอาหารตอนเช้า แล้วก็เดินทางไปยังสถานที่จัดแข่งขัน ในส่วนของการพักอยู่ในแคมป์กราวด์เราก็รู้สึกสงบดี เพราะว่าถึงแม้จะมีคนเยอะ แต่ก็ไม่มีความวุ่นวายของคนและสัตว์เกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตของเราสองคนในชนบทของสหรัฐอเมริกา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ